สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะมิ่งก็ไปตัดผมมาค่ะทุกคนดู สั้นเลยแล้วก็เบาวิวเลยนะคะ ก็ไม่ได้สั้นขนาดนั้นก็ประมาณนี้นะคะ ตอนแรกยาวถึงโอ้เกือบถึง ยาวนะคะ ทุกคน แล้วมันหนักหัวมากก็เลยได้ไปตัดมานะคะ แบบคิดได้ปุ๊บไปตัดเลยนะคะ วันนี้ เจอกับลุคใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ทุกคนมิ่งจะไปตลาดนะคะเดี๋ยวรอน้องโมก่อน ไหนโมอะ ไปเลยจ้า เอาตังไปยัง ไหนเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย อ้าว อันนี้ก็เพิ่งกลับจากโรงเรียนนะคะไม่ใช่เพิ่งกลับหรอกกลับไปแล้วก็ไปตัดผมนี่แหละนี่ก็จะค่ำแล้วนะคะแต่เราไปซื้อของกันวันนี้เราจะมีของอร่อยอร่อย วันนี้วันจันทร์นะคะ ทุกคนเป็นตลาดนัดนะคะ สวัสดีค่ะ ถ่ายรูปคู่กันปะ นี่ทุกคน
โอ้ตั้งโกอย่าดังเลย
เออ เดี๋ยวเราจะมาเข้าตลาดกันนะคะเดี๋ยวเราไปถ่าย
เข้าไป
ได้มาแล้วทุกคน เฮ้ยทุกคน ปลาสวายค่ะชุดหนึ่ง อันนี้หิวอะไรไหมคะ
ตังล่ะ
อยู่นี่ นี่ทุกคนได้2เมนูแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปซื้อผลไม้กัน ส้มโลนึงค่ะ หยิบเลย
เท่าไหร่อ่ะไม่รู้
กะกะเอา อันนี้น้องโม โอเค แตงโม เอ็งหิวอะไรนะเมื่อกี้
อืม
ต่อไป ขนมรังผึ้งเหรอหมดแล้ว
เปรี้ยว
อ๋อยังใช่
ไม่เป็นไรไม่เอา
อ๋อไม่ใช่อันนี้ถังแตก เดี๋ยวทุกคนตอนนี้ก็ดึกแล้ว ค่ำแล้ว นี่นะคะเรามาร้านกิฟต์ช็อป นุ้ยอ่ะ คลั่งมากพวกของแบบเนี้ยดูสิ นี่ไหนดูสิไหนดูหน่อย น่าจะตั้งถุงหนึ่งซื้ออะไรเพราะว่าซื้อแล้วหายคนไหนโมชูมา ของเยอะมากแต่มองไม่เห็นหน้าเราแล้วนะเพราะมันมืดแล้วดูสิ คนคะเดี๋ยวเราถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะคะพ่อก็เพิ่งกลับมาจากบ้านนะเห็นรถไหมข้างหลัง โอเคอย่างแรกคือน่องไก่ เอามาอบนะคะ อันนี้ก็เป็นส้ม ส้มโลละ35 บาท อันนี้ก็เป็นดักแด้นะคะ แต่ว่ามิ่งไม่กิน แต่มันกลิ่นหอมนะมิ่งไม่กิน แล้วก็ปลาสวายนะคะ อันนี้อร่อยมากนะคะ อันที่เหลือไปแล้วนี่ โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวว่าว่างๆหนูจะมาถ่ายคลิปใหม่นะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย